หนูดีมันด้วยจ้า
นี่ป๊าป๊าวันนี้วันลอยกระทง น้องไนล์อ่ะเขาอยากไปลอยกระทงมัมมี่ก็เลยพามาลอยที่นี่
โอ้ที่นี่เขาจัดงานลอยกระทงใช่ไหมหมามี
ใช่แล้วป๊าป๊าดูสิ
โอ้โห ดูสิ
ตกแต่งสวยเลย
เอ้า จะไปลอยกระทงทำไมเราต้องมาที่ญี่ปุ่นล่ะมีดูดิ
ไม่ใช่
ดอกซากุระบานเต็มเลยเนี่ย
อันนี้เขาจัดให้เราดู ตรงนู้นน่ะจะมีน้ำ
นี่คืองานลอยกระทงใช่ไหมที่เขาจัดเนี่ย
ใช่แล้วป๊าป๊า
โอ้โห แสดงว่าเขาต้องจัดแบบยิ่งใหญ่มากแน่เลยอุ้ยสระน้ำอยู่ตรงนู้น
ใช่ เราจะไปลอยตรงนู้นแหละไปพี่นาย
งั้นไปลอยกระทงกันดีกว่า ไปพี่นายเราไปลอยกระทงกันดีกว่าไหนขอดูกระทงพี่นายหน่อยครับโอ้โหอันนี้พี่นายทำเองใช่ไหม ที่โรงเรียนพี่นายพาทำใช่ไหมครับ นี่ดอกอะไรเอ่ย
ดอกหนูไม่รู้
โอ้ยไม่รู้เลย
ป๊าป๊า
ฮะ
เห็นอะไรแวบๆไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นนะมี
นั่นไงนั่นไงแถวสระน่ะ
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย
น้องไนล์เห็นไหม
นั่นมันผีชุดไทย
เฮ้ย
ไหน
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผีกองกอย
ผีลูกกอกหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าทำไงอ่ะมีมาแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเฮ้ย
เอ้าเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยป้า
เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอ่ะมีดูดิ มีผีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะขอดูใหม่เฮ้ยไม่มี
เฮ้ย เราตาฝาดไปเหรอมี
นั่นน่ะสิเราตาฝาดไปแน่ๆเลยป๊าป๊า
อ๋อ ไหนน้องไนล์น้องไนล์
แต่หนูก็เห็นนะ
น้องไนล์ลองขยี้ตาแล้วมองดูใหม่ดูดิ
เฮ้ย
เป็นไง
ไปแล้ว
หายไปแล้วโอ้โห
นั่นน่ะสิ
ป๊าป๊าแต่มันเห็นทุกคนเลยนะ
ป่าวะ อะไรนะ
แต่มันเห็นทุกคนเลยนะ
แสดงว่าเราตาฝาดกันทุกคน
ใช่สงสัยเมื่อกี้
ป๊าป๊าก็ตาฝาด
มันรีบๆยังไงไม่รู้
แล้วน้องๆที่บ้านเห็นน้องๆดูแล้วเห็นไหม
ไม่เห็นโลกเรายังไม่เห็นเลยไป
เห็น อ๋อไม่เห็น แสดงว่า
รีบพาลูกไปลอยกระทงดีกว่าใช่แล้วไป
เราตาฝาด ป่ะ พี่นายไปลอยกระทงกันดีกว่า
นะ
โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมมีที่เขาจัดงานลอยกระทง
ใช่แล้วป๊าป๊า
ดูสิโอ้ยมีน้ำตกด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหสระน้ำกว้างใหญ่ <laughs> โอ้โหลอยกันสนุกสนานแน่เลยป่ะ
ใช่แล้ว
เรามาคนแรกเลยเนี่ยมามี
ใช่แล้วเรามาคนแรกเลย
เราลอยกระทงกันเลยไม่มีใครมากวนเราเลย
อุ้ยป๊าป๊า มันมีรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่อ่ะน้องไนล์รู้สึกไหม
รู้
รู้สึกใช่ไหม
แต่หนูไม่รู้สึกนะ
สึกว่ามีคนแอบมองเหรอ
เหมือนมีคนแอบมองเราอยู่อ่ะ
ไม่เห็นจะมีใครเลยมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เรามาคนแรกไม่มีใครมาเลย
อะไรเขา เลยแผ่นกล้องใหม่ๆดูสิ
ไหนดูสิ
เฮ้ย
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 ขยี้ตาใหม่ดิ
เฮ้ยตา
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมาไกลยังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย ไม่ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย ใช่ไหมน้องไนล์
ขออีกทีนึงขออีกทีนึงขยี้ตา
น้องไนล์ขยี้ตาสิ
ขยี้ตามองใหม่ มองใหม่ เฮ้ย หายไปแล้วเห็นไหม
เอ้า
บอกแล้วมันไม่มีหรอกป้า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยมามีป้าว่าเราอ่ะรีบลอยกระทงกันดีกว่ามีดูดิ บรรยากาศมันชัก ยังไงยังไงอยู่นะมี
เห็นอะไรอีกแล้ววะ
มันเริ่มค่ำแล้วเนี่ยไม่เห็นหรอกป้า
น้องนาย เห็น
รีบไปลอยรีบไปลอย
ตรงนั้นนะป้า
อะไรนะ
ตรงนั้นน่ะ
หุยอะไรอีก
ลำอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันมาสองตัวเลยเนี่ยเฮ้ยสามตัว
เฮ้ย 3 ตัวเฮ้ย ดูสิน้องๆ ผีชุดไทยลำอุ้ยหันหน้ามาแล้วอุ้ย เฮ้ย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 วิ่งมาแล้วเนี่ยดีแล้วนี่ก่อนว้ายนี่ก่อนว้ายกลับก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 มาเร็ว
เฮ้ย ไปเลยพี่นายไปเลยไปเลย เฮ้ย วันนี้ อุ้ยป๊าว่ามันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
กลับบ้านกันเถอะไม่ต้องไปลอยดีกว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วป๊าว่า
แต่ว่าลูกอยากลอยนะเนี่ยดูสิน้องนาย
โอ้ยเขาวิ่งหนีผีกันมาหลับอยู่ตรงนี้
เอ้า น้องนาย
เฮ้ยมามี
เดี๋ยวถามลูก
ตรงนั้นก็มีบ่อน้ำเล็กนะมีตรงนั้นน่ะ
เราเปลี่ยนดีไหม
เออเราไปลอยตรงบ่อน้ำเล็กนั่นดีกว่า
ไป
ปะคงจะไม่มีหรอกมั้ง <laughs>
มันเชื่อมกันนะมันเชื่อมกัน
ไปตรงนู้นดีกว่าปะ เชื่อมกันเหรอไม่เป็นไรมันห่างกันอยู่ผีน่ะที่เราเห็นน่ะมันอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลอยตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวบังไว้ก่อน เนี่ยเราไปลอยตรงนั้นน่ะนี่ไปมี ไม่น่ามีนะ
อ่ะป่ะเราไปลอยกัน
นี่ไงมี นี่ ตรงนี้ก็มีโอ้ตรงนี้ก็ลอยได้เห็นไหม
ใช่ลอยได้
ไม่เปี่ยวด้วยดูดิมีคุณลุงกับคุณป้า2 คนอยู่ตรงนั้นด้วย
คุณลุงกับคุณป้ามาตัดต้นกล้วยหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยตัดต้นกล้วยจะไปทำกระทงขายได้เลยไม่เปี่ยวไม่เปี่ยวเออเอานี่ลอยตรงนี้ดีกว่าเรา
ลอยเลยนะ
มาลอยเลยมา
น้องนายมาน้องนาย
เอามา
เดี๋ยวเราอธิษฐานก่อน
หนูรู้สึกว่ามีใครมองอยู่ข้างหลัง
อีกแล้วเหรอ
หนูอ่ะ
ข้างหลังเราเหรอ
เฮ้ย ข้างหลังเรา ว้าย ว้าย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยน่ากลัวมากผีชุดไทย ผีชุดไทย2 ตัว
ผีชุดไทยจับ
อุ้ยตายแล้วผีดึง
ผีชุดไทยจับผีชุดไทยจับ
ผีดึงเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยปล่อยปล่อยเฮ้ยผีชุดไทยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรกันเนี่ย
เอาไง หลบกันไหม เราจะหลบกันไหม
ป้า ไม่ใช่แล้วอุ้ย
น้องนาย
น้องนาย
อุ้ยหน้าสิวหน้าขวานมาลำอะไรอยู่นี่น่ากลัวมากเลยป้า
มีเรียกก่อนเรียกก่อนมีสติไหมเนี่ยน้องนาย
น้องนาย
น้องนาย น้องนายเฮ้ย
อุ้ยป้า
มี นั่น ผีชุดไทย
เร็วลูก หลบก่อนหลบก่อน
ตายแล้ว
หลบหลบก่อน
ทำไงดีมี ผีก็ดู
น่ากลัวสิ
สงสัยน้องไนล์จะโดนผีเข้าอีกแล้วเนี่ยดูดิ
น้องไนล์
เห็นไหมนั่น ละอุ้ย
โอ้ย
ทำใหญ่เลยเอาไงดี
ไปไหนอีก
มามีเอางี้ป้าป้าว่าไหนๆเราก็ตั้งใจมาลอยแล้วป้าป้าว่าเราลอยเลยดีกว่าเผื่อน้องไนล์อ่ะจะดีขึ้นด้วยแต่ว่าเราต้องลอยแบบเร็วๆก็คือ
เหรอ
เราวิ่งไปปุ๊บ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 แล้วเราก็ลอย
เฮ้ย
ลอยเสร็จแล้วเราก็วิ่งกลับเลย
แล้วก็เจอผีอีกล่ะทำไงผีชุดไทย
ผีวิ่งตามเราไม่ทันหรอกเราวิ่งเร็วมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยเหมือนจะอยู่ตรงนั้นเลยนะเอางี้นะเรานับ1
น้องไน
ถึง 3แล้วเราวิ่งเลยนะ
โอเค
แล้วเราลอยแล้วเราก็กลับเลยนะเอาพร้อมยัง
โอเค 1
1 2 3ไปไปเลย
2
ไปพี่ไป ไปลอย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 กระทงลอยกระทงเฮ้ยรีบลอยเฮ้ยว้าย มีเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสงสัยเราจะลอยไม่ทันแล้วล่ะมี
คาถาคาถาคาถาน้องไนล์โอม
น้องไนล์
น้องไนล์คาถาคาถาไล่ผี
ผีดูมาก
โอม โอมอปัตติเตอปัตติเท
อปติเจเถนา
เทนะ
อปัตติกาอปติเสเสคือ ไม่ไหวแล้วมี เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหยุดก่อน
ฟังเสียงแล้วมันคุ้นๆนะเหมือนเสียงนี้ได้ยินทุกวัน
โอ๊ยแบบมีป๊าอันนี้หนูเอง
ฮะ
หนูจิลลี่อะจำได้ไหม
นี่มันหนูดีนี่นา
ไหน
ไหน
ไหนยิ้มสิยิ้มฟันฟัน
พิม
ฟันเหรอเฮ้ย
เฮ้ย ผีชุดนักเรียน
เฮ้ยนี่ผีชุดนักเรียน
ผีชุดนักเรียน
หนูต้องทำจมูกบานได้ใช่ไหม
ไหน เฮ้ยของจริงด้วยงบงบงบ เฮ้ยอันนี้มัน
ผีชุดนักเรียนหรือเปล่า
ผีชุดนักเรียนที่อยู่แถวๆบ้านเรานี่นามามีอาหมิงหมิงทีวีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นี่มันหมิงหมิงนี่นาโอ้โห
เอา สรุปแล้วที่เราวิ่งกันหนีไปหนีมานี่ก็คือ
ลูกเราเองนะหมามี
มามีไม่สังเกตเลยเหรอ
แล้วคนนั้นน่ะ
คนนั้นเหรอ เฮ้ยไม่แน่ใจนะคนนั้นใช่หรือเปล่าดี
โอ๊ย
เฮ้ยดี
เฮ้ยดีไม่กลัวเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว เอา
ไม่ใช่ว่าขุนเขา
นี่มันขุนเขานี่นะหมามี
ไม่ใช่ว่าขุนเขา
โอ้โหมีสรุปแล้วผีชุดไทยตัวเล็กผีชุดไทยตัวใหญ่นี่ก็คือพี่หนูดีกับขุนเขานี่เอง
ใช่แล้วแล้วก็
นี่ไงดูชื่อสิกระทงน้องขุนเขาโอ้โห อุ้ยอันนี้อะไรครับขุนเขานี่มันไอติมนี่นา
ว่าไอติม
อะไรนะ
ว่าไอติม
กลวยไอติม
กล้วยไอติม
นี่ดอกไม้จะเอง
โอ้โห มีดอกไม้ด้วยโอ้โหสวยจังเลยมีดอกไม้มีธูปเทียนขุนเขากระทงแบบนี้ก็เอามาลอยได้เหรอครับ โอ้โห
นี่กินได้ด้วยใช่ไหม
กินได้ไหมอันนี้ปลากินได้ไหม
มันจะกวาดไอติมไม่ได้หาหางปลา
ไม่ใช่อาหารปลา
ไม่ใช่อาหารปลา
อ๋อ
ปลากินไม่ได้เพราะว่าหนูต้องใช้การปิดตัวนี้
อ๋อ
อ๋อโอเคสรุปแล้วก็คือวันนี้พี่หนูดี
เป็นวัน
กับน้องขุนเขาแต่งชุดไทยไปงานลอยกระทงที่โรงเรียนนะ
ทุกคน อันนี้กินได้นะคะ
วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับเด็กๆก็จะไปลอยกระทงกันนะ
ใช่แล้ว
นี่ทำไมเราต้องลอยกระทงด้วยครับเด็กๆรู้ไหม
เฮ้ย ใครรู้
รู้ไหม
มาแม่คงคา
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ขอเข้ามาแม่คงคา
ทรมานแม่
ขอขมาแม่คงคาเป็นการขอโทษการขอขมาพระแม่คงคาคือเทวดาที่ดูแลแม่น้ำของเรานั่นเองถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็ให้เด็กๆไปลอยกระทงก่อนดีไหม
เราอยู่ที่นั่น
ใช่แล้วเด็กๆอยากไปลอยกระทงหรือเปล่า
ยา
ใครอยากมายกมือ เย้ เด็กๆอยากไปลอยกระทงแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปลอยกระทงกันเพื่อนๆไปลอยกระทงที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี ช่องอูนายจอย
แล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เนี่ย ถ้าช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย